วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 70 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในหัวข้อ เมื่อได้กลับไปเป็นตนเองอย่างแท้จริง คนเราจะเบ่งบานได้มากที่สุด คำว่าข้าในประโยคที่ว่าผู้ที่เข้าใจข้าจึงมีน้อยมาก ผู้ดำเนินตามรอยจึงทรงคุณค่า หมายถึงทั้งตัวท่านเหลาจือเอง และยังหมายถึงเต๋าที่ยิ่งใหญ่ด้วย อริยบุคคลคือผู้ที่เข้าใจเต๋า เขาพูดและทำงานโดยไม่เคยเหินห่างจากเต๋า ซึ่งเขาไม่ได้ถูกกดกุมขังไว้ แต่เขาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โดยสอดคล้องกับเต๋าด้วย ดังนั้นจึงมีความผาสุกและอิสระเสรี อย่างหาที่เปรียบมิได้ อันที่จริงการเข้าใจเต๋าคือเรื่องที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของคนเรา หากไม่มีความสุข เหตุใดนักปราชญ์ในสมัยโบราณต้องทำให้ตนเองลำบากด้วยเล่า หากไม่มีความสุขใครจะยืนหยัดทำต่อไปได้เล่า ขอเพียงเดินตามรอยเท้าของอริยบุคคลก็ถือเป็นทางลัดในการเข้าใจเต๋าแล้ว แต่คนมากมายอยากได้สติปัญญาสูงสุด แต่ไม่ฟังคำสอนของอริยบุคคล อยากแสวงหาเต๋าแต่ปล่อยวางความทะยานอยากส่วนตนไม่ได้ การสิ้นเปลืองพลังงานภายในเช่นนี้ สาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะไม่รู้ตัวว่า ตนที่แท้จริงอยู่ที่ใด ผลลัพธ์จึงทำให้คนเราสูญเสียพลังงานทั้งหมดไปท่ามกลางความพัวพันที่สับสน มีเพียงการกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงเท่านั้น ทุกคนจึงเบ่งบานที่สุดได้ ตัวตนที่ว่านี้มิใช่อัตตาที่เป็นความรักทั่วไปที่คับแคบ แต่เป็นตัวตนที่แท้จริงที่กว้างใหญ่ เหมือนเต๋าและมีคุณธรรมเดียวกับฟ้า หากอยากตามหาตัวตนที่แท้จริงกลับคืนมา หนทางที่ท่านเหล่าจือมอบไว้ให้คือ คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต่า เต่าเจริญรอยตามธรรมชาติ 1. คนเจริญรอยตามดิน เราต้องเจริญรอยตามความสงบนิ่งของดิน มีคุณธรรมหนาแน่นรองรับสรรพสิ่งได้ รับใช้สมาชิกในครอบครัว ทำงานเพื่อธุรกิจการงานอย่างเต็มความสามารถ และมอบอุทิศเพื่อสังคม มอบอุทิศยิ่งมาก เราจะสื่อเชื่อมกับแผ่นดินที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเราได้สนิทแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากสภาพแวดล้อมมากยิ่งขึ้นอีกด้วย การสื่อเชื่อมมูลรากประเภทนี้สามารถให้การฝึกปฏิบัติเปลี่ยนเป็นง่ายกว่าเดิม การที่พลังงานไหลทวนกระแสเช่นนี้ ทำให้เราไม่สงสัยในกฎ เมื่อคนเราไม่สงสัยแล้วจิต จึงนิ่ง เมื่อจิตนิ่งแล้วจึงสงบได้ เมื่ออยู่ท่ามกลางความสงบเงียบ คุณธรรมจึงเจริญเติบโต 2. ดินเจริญรอยตามฟ้า เมื่อจิตภายในของคนเรามีความสงบนิ่ง ภายนอกจึงเจริญรอยตามการให้กำเนิดและแปรเปลี่ยนของฟ้า พัฒนาตนให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่หยุดนิ่ง คนเจริญรอยตามดินจะนำพาให้เรานับวันมีแรงขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเราจะประสบอุปสรรคใด ก็จะคอยขัดเกลาเราก้าวรุดหน้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะได้รับผลงานยิ่งใหญ่เพียงใด ก็จะยืนหยัดพัฒนาเปลี่ยนตนเองใหม่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะประสบกับบททดสอบใด จงจดจ่อกับการสำรวจภายใน และเรียกร้องภายในตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งสูงเพียงใด ก็ไม่เคยสำคัญตน สภาวะที่ว่างเปล่าเช่นนี้ จะทำให้ชีวิตคนเราอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทั้งยังทำให้จิตของเราขยายออกอย่างไร้ขีดจำกัด เช่นนี้จึงขยายน้ำใจ ในการฝึกปฏิบัติของเราให้กว้างใหญ่มากยิ่งขึ้น 3. ฟ้าเจริญรอยตามเต่า เมื่อคนเรามอบผลงานให้เป็นของทั่วหล้าและมีคุณธรรมครอบคลุมสรรพสิ่ง จึงเจริญรอยตามความสงบนิ่งและอูเหวยของเต่าที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้มีผลงานแต่ลืมผลงาน ให้รอบข้างปรองดอง และให้สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงด้วยตนเอง ในกระบวนการเจริญรอยตามเต่า การปล่อยวางอัตตานั้นยากที่สุด เมื่อมีอัตตาที่ว่านี้อยู่ มนุษย์จะมีการนิยามตนเอง เมื่อนิยามตนเองจึงมีอุปสรรค เมื่อมีอุปสรรคจึงติดอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง และไม่อาจมีอิสระเสรีไร้อุปสรรคอย่างเต่าได้แล้ว 4. เต่าเจริญรอยตามธรรมชาติ เมื่อคนเราปฏิบัติตามทั้งสามขั้นตอนอันได้แก่ คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า และฟ้าเจริญรอยตามเต่าได้ จึงสอดคล้องกับความเป็นเต่า เอาชนะด่านสุดท้ายได้ และกลายเป็นเต่าที่ไร้รูปลักษณ์ แต่ทะลุทะลวงได้ทุกที่ และไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นั่นไม่ใช่การเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง แต่เราได้เป็นตัวของตัวเอง ในเวลานั้น จิตของเราคือจักรวาล และจักรวาลก็คือจิตของเรา ความงดงามของการเข้าใจเต่ามิอาจอธิบายด้วยถ้อยคำภาษาได้ ต้องสัมผัสด้วยตนเองเท่านั้น ไม่ว่าใครก็ตาม ก็ไม่อาจฝึกปฏิบัติสำเร็จได้ในวันเดียว หลังจากรู้แล้วยังต้องปฏิบัติได้จริงอย่างช้าๆ และมั่นคง คัมภีร์เต้าเต๋อจิงคือหนังสือแห่งความสำเร็จ และเป็นหนังสือชี้นำชีวิต การมอบอุทิศของเราในวันนี้ จะต้อนรับตนเองในแบบที่ดียิ่งขึ้น จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เผยแพร่วันที่ 2114